เอาอย่างนี้นะ เอาตามท่านใหม่ว่านะ ดูภาพ ท่านใหม่ เป็นคนวงใน ลึกที่สุด ไอ้ประวิน ไอ้เจียม มันอยู่ไหน แล้วมันปล่อยข่าวออกมา มึงพร้อมจะเชื่อกัน แต่คนที่อยู่ แนบชิดพระองค์ท่าน แจ้ง มึงจะไม่เชื่อกันหรอก มึงจะไปเชื่อไอ้พวกนักโทษหนีคดีงั้นเหรอ อืม ไอ้ประวินนะ มึงอยู่ที่เกียวโต กูก็แจ้งมึงแล้วนะหนึ่งหนึ่งสองนะมึงกลับมาเมื่อไหร่มึงติดคุกมันนั่นนะ ไม่ใช่มึงจะรอด มึงยิ่งปล่อยเขาหรือเท่าไหร่กูยิ่งแจ้งเท่านั้น แค่นี้แหละ รู้เรื่อง